ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  acv สามสิบ ครับ คันนี้ก็ทำไปเมื่อประมาณเจ็ดเดือนที่แล้วครับเจ็ดเดือนที่แล้ว ทำไปเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว ปัญหาคือ เอ ซี กระพริบครับ เมื่อกี้ เอ ซี กระพริบ กระพริบเดี๋ยวกระพริบเดี๋ยวไม่กระพริบ อันนี้ทำไปเจ็ดเดือนที่แล้วเดี๋ยวดูดูฟิลเตอร์หน่อยจ้ะ ทำไปเจ็ดเดือนที่แล้ว เจ็ดเดือนที่แล้ว ตรวจสอบดูครับก็ฟิลเตอร์ยังใหม่อยู่ครับ ยังใหม่ๆอยู่ ครับโอเคไม่เลย เรามาหาช่างช่างก็ต้องตรวจสอบดูครับ ว่ามันดีแค่ไหน นี่เราจะได้ จัดการไปเลยทีเดียว นะครับก็ฟิลเตอร์ก็สามารถถอดเปลี่ยนเองได้ครับตัวนี้ถอดได้ง่าย ถอดเปลี่ยนง่ายได้ครับ ถอดเปลี่ยนเองได้ถอดเปลี่ยนเลยครับ ไม่ว่าครับ โอเคก็ประกอบกลับไปแล้วครับ ไม่มีอะไร ตรวจสอบ วันนี้ก็วันที่สิบห้า สิบห้าเมษายนครับ ก็มาจากต่างจังหวัดแล้วครับ จากต่างจังหวัดแล้ว โอเค แอร์ยังโอเคยังแอร์เย็นดีครับ แต่มีปัญหาเรื่อง เอ ซี กระพริบ อ่าไม่กระพริบแล้วครับอันนี้ ปัญหาที่เจอก็คือ รีเลย์ไหมครับรีเลย์ไหมหน้า contact ไหม ดำ หน้า contact ดำ ดำนะครับดูดำดำข้างในดำดำเนี่ย ข้างในนี่ดำดำนะครับดำดำเนี่ย ข้างในนั่นดำแล้วครับ ไหม้เลยไหม้ครับ โอเค เจแอร์ตัดไปแล้วครับ ลองดูการตัดต่อสักพักหนึ่ง เมื่อกี้แอร์ตัดไปแล้วครับแอร์ตัดไปแล้ว คอมเพรสเซอร์แอร์ ตัดแล้วครับแอร์ตัดแล้ว คอมเพรสเซอร์แอร์ตัดแล้วครับ ทำงาน โอเคครับตัดต่อดีแล้วครับ อ๋อแอร์ตัดต่อดีครับ โอเคน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ คอมเพรสเซอร์แอร์ตัดต่อดี ถอยตรงก่อนนะครับถอยตรงก่อนครับถอยตรงก่อน ตรงไปครับตรงไปตรงไปก่อนครับตรงไปก่อนครับเสร็จแล้วครับ Camry เอ ซี เอส วี สี่สิบตรงไปก่อนครับตรงไปก่อน ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อนห่างหมดเลยครับห่างหมดเลย เอ ซี วี สามสิบครับ Camry acv สามสิบ ปัญหาคือ เอ ซี กระพริบอันนี้ทำไปเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วครับก็เสร็จแล้วครับ เจอปัญหาก็คือ รีเลย์ไหม้ครับรีเลย์ไหม้